แซ่บมากอันนี้มันออกอากาศได้หรือเปล่าเนี่ย
หัวใจเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ย
เออเมื่อ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ล้วงลับตำหนัก
ล้วงลับตำหนักแตกวีค่ะ
จอยค่ะ
วันนี้เราก็จะชวนทุกท่านมาพูดคุยถึงเรื่อง 10 เรื่องจากรัตติกาลซ่อนกลกันค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาป้ายยากันเลยป้ายยากันแบบให้เห็นเลยว่ารัตติกาลซ่อนกลสนุกยังไงนะคะสหายทุกคนก็น่าจะได้อ่านกันแล้วด้วยเพราะว่าเราออกเปิดจำหน่ายไปแล้ว2เล่มนี้เลยนะคะเล่ม1กับเล่ม 2โดยเล่มนี้ก็คือจะมี4เล่มจบด้วยกัน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็เล่มอีก2เล่มที่เหลือเนี่ยเล่ม3เล่ม4เดี๋ยวเราจะพบกันเดือนหน้านะคะ
อีกไม่กี่วันแล้ว
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มล้วงลับกันเลยดีกว่าจ้า เรื่องที่หนึ่งเป็นคนเขียนเดียวกับบุปผารัตติกาลแห่งฉางอัน
นั่นก็คือคุณหนิงหลงนั่นเอง่
ใช
ก็สหายมากกว่ารักก็น่าจะเคยอ่านกันแล้วเนาะเล่มนี้ก็น่าจะมีความแบบความน่ารักกุ๊กกิ๊กจากพระเอกของเรื่องนั้น
ใช่ ใช่เรื่องนั้นพระเอกเขาจะเป็นแบบชอบนางเอกตั้งแต่แรก
แล้วก็เรื่องนั้นก็จะมีความแบบเหมือนปราบผีเนาะเหมือนปราบพูดผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปิ๊งตั้งแต่แรกพบเลยใช่ไหมน้องวิ
ปราบผี ใช่ ซึ่งจำได้ดีเลยเวลาที่เขาปราบผีอยู่ก็ยังมีแบบมองสาวแบบ
เออ ถึงแม้เราจะไปปราบพูดผีปีศาจเราก็ยังแบบเหมือนส่องสาวด้วย
ใช่
ก็อันนี้ก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านผลงานก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องที่2เรื่องนี้แซ่บมาก
อุ้ยแซ่บยังไงคะคุณพี
ต้องบอกกันเลยว่าแซ่บแบบขีดเส้นประมาณ7เส้นเลยน้องวิ
่ เจ็ดเส้นแสดงว่าแซ่บเวอร์
ใช่แซ่บแบบว่าแซ่บแบบเล่มที่3เลยนี่แอบบอกกันไปเราบอกได้หรือเปล่า
บอกเถอะมาถึงขนาดนี้แล้ว
อ๋อบอกไปก็คือความแซ่บเล่ม3นี่จะค่อยๆทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ สหายทุกคนชอบความแซ่บอารมณ์แบบไหนเล่มนี้จัดมาให้เต็มที่แน่นอนค่ะ
มีให้ครบทุกรสชาติจ้า
ใช่
เรื่องที่สามพระเอกเรื่องนี้ล้ำมากจ้า
ลำยังไงบ้างน้องหวีเล่าสิ
ล้ำ ก็อย่างเช่นแบบว่าซื้อผ้านางเอกก็คือเลือกผ้าเองเอาผ้ามาทำบางทรงอะไรอย่างเงี้ย
ถึงแบบบางทรงนี่ก็คือแบบเหมือนชุดชั้นในของชาวจีนโบราณสมัยก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ประมาณอย่างนั้นแล้วก็แบบว่านอกจากจะแบบว่าเลือกผ้าเองแล้วนะถึงแม้ไม่ได้ใส่เองแต่ถอดเองด้วยจ้า
ว้าวมีความแบบ
<laughs>
ติดตามในเล่มว่าเขาถอดอะไรยังไงบ้าง อันนี้มันออกอากาศได้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
เรื่องที่สี่พระเอกเป็นราชาสายซึน
ซึนยังไงบ้างจ๊ะ
ซึนก็คือจะมีความแบบเหมือนปากแข็ง
อื
แล้วก็ปากไม่ตรงกับใจ
ม
อย่างฉากในเรื่องก็จะมีความเหมือนแบบเขาก็จะให้เหมือนแบบ ศิษย์น้องเนอะที่แบบว่าพยายามเอาของหรือเอาอะไรบางอย่างเนี่ยไปให้นางเอกเหมือนแอบคอยดูแลนางเอก
ใช่ ไม่ได้ให้เองตร่งๆอืม
ใช แล้วก็ไม่ยอมรับด้วย ไม่บอกเลยว่าแบบเอ้ยฉันเป็นคนจัดการให้อะไรอย่างเงี้ย
คือแอบทำอยู่เงียบๆว่างั้นไม่ว่าจะเป็นแบ่บลูกน้องนางรองหรือแบบพี่น้องต่างๆใช้งานนี้หมด
ใช ใช่เพราะ
อืม
สายซึนนี้ก็ดู พี่ก็ชอบเหมือนกันนะน้องวีชอบพระเอกสไตล์นี้ไหม
ก็ถ้าซึนและเปก็โอเคอยู่นะ
เออเหมือนพระเอกสายเปย์นี่แบบโดนใจเราอันดับหนึ่งอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันเนอะ
ใช่ เรื่องที่ห้าพระเอกเรื่องนี้เป็นนักปีนหน้าต่างจ้า
เหมือนเป็นนักกีฬาอย่างงี้ป่ะน้องวีนักปีนหน้าต่างเลยใช่ไหม
ใช่ คือแบบนางเอกอยู่ห้องนึงพระเอกอยู่ห้องนึงนางก็ปีนไปหานางเอก แล้วพอแบบเอ้าลูกน้องตัวเองมาเคาะประตู
อ่า
ปีนกลับมาจ้า
อ่าเพราะว่าเรื่องเนี้ยคือพระเอกอะเหมือนต้องไปคอยดูแลปกป้องนางเอกด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าก็พอช่วงหลังๆก็อาจจะมีแบบเริ่มมีใจไหม
ใช่ ใช่ ใช
ที่แบบเออฉันก็มีความแบบอยากจะแบบไปดูแลด้วยความแบบจริงใจอะไรอย่างนี้ด้วย
่ ใช่ แบบไม่ใช่แค่หน้าที่และหัวใจเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ย
เออเมื่อกี้เราให้ฉายาไปแล้วว่าราชาแห่งสายซึนอันนี้ก็น่าจะเป็นนักปีนหน้าต่าง
ใช่
นี่ถ้าไปแข่งกีฬานี่ก็น่าจะอันดับหนึ่งกันนะพระเอกของเราในเรื่องนี้
<laughs> มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้
ก็คือมันมีทั้งแบบฮาฮาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยเนอะ
เออใช่
เรื่องที่หกนางเอกเรื่องนี้ใส่ซื่อมาก
โอ้โหใส่ยิ่งกว่าน้ำเปล่าอีกจ้า
เออเหมือนใส่ซื่อบริสุทธิ์ในแง่ของความคิดของนางเนอะ
ใช่คือแบบ
นางจะไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับในห้องหอหรืออะไรต่างๆเลย
ใช่เหมือนไม่รู้เรื่องความรักเลยคือเป็นแบบยังไม่เคยพบเจอบุรุษเลยอย่างเงี้ย
เออ พอมาเจอบุรุษอย่างพระเอกเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่พระเอกทำหรือว่าสิ่งที่พระเอกใส่ใจกับนางอ่ะนั่นน่ะคือความแบบเออใส่ใจมีความสนใจอยู่นางก็รู้สึกถึงความแบบว่าอ๋อเขาคงแบบไม่ได้ชอบหรือไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีความแบบน่ารักกุบกิบในความใส่ซื่อของนางในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ไม่ได้คิดอะไร ใช่ค่ะ เรื่องที่เจ็ดแนวเรื่องเป็นการแก้ไขปริศนาของล้ำค่า
อ่าเหมือนพอเราอ่านไปเราก็จะได้เหมือนแบบค่อยๆติดตามการแก้ปริศนาของทั้งในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่คือเราจะค่อยๆรู้ไปพร้อมๆกับตัวละคร
อ่าเพราะว่าจริงการแก้ไขปริศนาของล้ำค่าเนี่ยก็มีความเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะโนวิโนเพ่ราะว่าก็จะมาดูว่าแบบเอ้ยแล้วไอ้สิ่งที่เป็นของล้ำค่าเนี่ยหนึ่งมันคืออะไรแล้วก็ใครกันเนอะที่จะมาแบบ
ใช แก้ไข
แก้ไข
ปริศนานี้
ปริศนาอันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องที่ 8 มีเรื่องราวในยุทธภพด้วยนะคะเรื่องนี้
อืมใช่ค่ะ
ก็คือจะมีทั้งฝ่ายที่ปกป้องนางเอก
ใช่
ซึ่งก็คือตัวพระเอกนั่นเองซึ่งเป็น
และ ใช่พวกพระเอกเนาะ
ชายเหมือนเป็นฝ่ายองครักษ์เสื้อแพรที่ต้องคอยแบบปกป้องดูแลนางเอกไปจนถึงแบบจนถึงวังหลวงกับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายที่เขาจะมาคอยชิงตัวนางเอก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าก็จะมีส่วนสำคัญว่าแบบเฮ้ยแล้วทำไมเขาถึงต้องมาชิงตัวนางเอก
และนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการเพิ่มกำลังภายในด้วยยาวิเศษด้วย
อ่า
ดูยุทธภพมากเลยเนอะพี่
ใช่ก็คือแบบมีเรื่องราวทางยุทธภพด้วย หรือเมื่อกี้เราก็มีทั้งการแก้ไขปริศนาของล้ำค่าอีก
ปริศนา
ยาวิเศษอีก ก็จะมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ติดตามกันนอกเหนือจากความรักของพระเอกนางเอกด้วยนะคะ
พระนาง ใช่ค่ะ เรื่องที่9เรื่องเด็ดดวงของเรื่องนี้ก็คือดาบ
ดาบก็คือเพราะว่ามันมีการสู้รบกันใช่ไหมคะน้องวิ
<laughs> มันเป็นดาบที่ไม่ใช่ดาบขอแฮชแท็กไว้เลยว่าดาบที่ไม่ใช่ดาบ
อ๋อเหมือนถ้าใครอ่านเล่มหนึ่งเล่มสองแล้วอยากรีวิวเรื่องนี้ก็ใส่แฮชแท็กไว้เลยว่า
แฮชแท็กนี้เลย
ดาบที่ไม่ใช่ดาบ
ใช่
เพราะว่าถ้าคนที่อ่านเล่มหนึ่งเล่มสองน่าจะรู้แล้วหรือยังน้องวีว่าดาบคืออะไรดาบที่ไม่ใช่ดาบ
ต้องรู้แล้วแหละโอ้
อ๋อน่าจะรู้แล้ว
ต้องรู้แล้วว่าดาบที่ไม่ใช่ดาบคืออะไรมาคอมเมนต์พูดคุยข้างใต้โพสต์นี้ได้นะ
เรื่องสุดท้ายนะคะเหตุการณ์ในเรื่องก็คือจะเกี่ยวข้องกับศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณทิศทางแล้วก็การสร้างค่ายกลด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เหตุการณ์ในเรื่องยังจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนซะส่วนใหญ่ค่ะ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ชื่อเรื่องขึ้นด้วยคำว่ารัตติกาลค่ะ
เพราะว่าอย่างเดี๋ยวใน box ที่เดี๋ยวทุกคนจะได้จับจองกันเนี่ยเราก็จะมีใส่ความเป็นรัตติกาลอยู่ใน box ด้วยก็คือจะมีเป็นเห่มือนเป็นฉากของยามค่ำคืนนะคะก็เหมือนให้ทุกคนได้มาสะสมกันให้สมกับชื่อเรื่องเลยว่ารัตติกาลซ่อนกล
ลงไปใช กลางคืน ใช่ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้เราเล่ากันไปครบเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะว่าความพิเศษต่างๆนานาหรือว่าความสนุกต่างๆที่เราจะมอบให้กับสหายทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สองฝากเล่มนี้ไว้ด้วย
นี่เราก็ล้วงลับกันมาทั้งหมด10เรื่องแล้วเนอะวันนี้เราจะมีพิเศษกว่าเทปอื่นนิดนึงตรงที่เราจะมีให้คะแนนด้วย
ใช่เราก็มีครั้งแรกเลยที่เราจะมาให้คะแนนนิยายที่เราได้อ่านกันไปแล้ว
ใช่แต่เราสองคนให้ไม่ตรงกันนะ
ใช่
เดี๋ยวจะมาดูว่า
เราก็จะมีเราลองคิดกันเกณฑ์คร่าวๆว่าเฮ้ยเราจะมาให้ในหัวข้ออะไรกันบ้างน้องวีเนาะก็เราจะมีทั้งเรื่องความรัก
พี่มารีให้เท่าไหร่ ใช่ ความรักการแก้ปริศนาการต่อสู้
แล้ว มี3หมวดหลักๆด้วยกันเผื่อสหายทุกคนพอลองไปอ่านแล้วก็ลองมาให้คะแนนในนิยายที่ตัวเองอ่านกันไปแล้วด้วยก็ได้นะคะ
ใช่ อันนี้ไม่มี NC เหรอคะแนน NC
คะแนน NC เดี๋ยวเรา บวกเข้าไปในความรักไหมน้องวิเพราะว่าพี่ว่าถ้าความรักจัดเต็มแปลว่า
ใส่ไว้ในความรัก ได้จ้า
NC ต้องจัดเต็มแน่เลย
อืม
นี่เหมือนพวกเราแบบเราชอบเรื่องอะไรที่มันมีความแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจเนาะ
ใช่แต่หนูคิดนะว่าถ้า NC อยู่ในความรักนี่คือเต็ม10ไม่ได้นะต้องเต็ม100ละ
เต็มร้อย
ใช่คะแนนทะลุเพดานไปเลยจ้า
เต็มร้อยเลยร้อยเต็มร้อยอุ้ย
<laughs> พี่มารีให้เท่าไหร่คะแนนความรัก
ถ้าคะแนนความรักพี่ให้10เลย
โอ้ยเท่ากันเท่ากันเลย
เพราะว่าพี่อะชอบแบบผู้ชายแบบสายซึน
อื
เพราะพระเอกเรื่องนี้เป็นราชาแห่งสายซึนแบบถึงเขาจะนิ่งๆแต่เขาก็แบบเฮ้ยแอบดูแลเราอย่างดีพี่ก็แบบ
ม อืม
เฮ้ยพี่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยนะแบบสายซึนอะแต่ว่าด้วยความที่พระเอกเรื่องเนี้ยโอ้โหทั้งเปย์เอยดูแลเอย
อ่า
take care อย่างดีก็เลยแบบอ่ะอ่ะซึนก็ซึนซึนก็ได
อ่า แปลว่าพี่ว่าเหมือนเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนก็ชอบแบบพระเอกที่แบบ
้
take care อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
อันนี้เราจัดกันไปให้เลยค่ะ10คะแนนทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ต่อมาเป็นคะแนนการแก้ปัญหาแก้ปริศนา
อ่าแก้ปริศนาของล้ำค่าเหมือนที่เราเล่ากันไปก่อนหน้านี้นะคะ
ใช่ พี่ให้เท่าไหร่
พี่ให้ 8.5 ค่ะ
น้องให้8
อ่า
น้องมีสับสนนิดหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยตอนที่แบบเหตุการณ์มันยังไม่คลี่คลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่แบบถ้าอ่านจนครบสี่เล่มรับรองว่าคลี่คลายจบเรื่องดีงามเลย
อ่าเพราะ อ่า เพราะอย่างพี่ก็จะชอบเรื่องแบบเรื่องนิยายที่มีความแบบเนี้ยให้มันดูมีปมของเรื่องหรือว่าให้มีการแบบแก้ไขปริศนาต่างๆอ่ะเหมือนเราจะได้ลุ้นได้แบบติดตามกับเขาไปด้วยว่าแบบเฮ้ยแล้วเขาจะแก้ได้ไหมแล้วใครจะแบบเป็นผู้ช่วยเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะชอบก็เลยแบบเรื่องนี้ก็เลยืให้ 8.5 เลยแต่อย่างที่บอกว่าเราเน้นเรื่องความรักเป็นหลัก
ซับซ้อนหน่อย อืม อืม อ ม ใช่แค่ความรักก็ชนะเลิศแหละ
คะแนนความรักก็เลยเยอะ ใช่เราแบบไปเลย10เลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น 8.5 เนอะ
อ่า ต่อไปเป็นคะแนนการต่อสู้
การต่อสู้เรื่องนี้
พี่ให้เท่าไหร่
พี่ให้8
หนูให้8.5หนูชอบมีความแบบดูยุทธภพนิดนึงอ่ะ
อ่า
เออ
ส่วนพี่แบบพี่ไม่เน้นเรื่องการต่อสู้พี่รู้สึกถึงความแบบ เจ็บปวด
อ๋อ
เออพอแบบ
การต่อสู้คือความเจ็บปวด
ใช่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้พี่ชอบแบบพี่ชอบเรื่องราวของความแบบความรัก
อื
เข้าพาเข้านางหรือการต่อสู้ถ้าเปลี่ยนเป็นการต่อสู้แบบเข้าพาเข้านางเนี่ยพี่พร้อมพี่ชอบเลยพี่ชอบแนวแบบนี้เลยอย่างเงี้ย
ม การต่อสู้แบบเข้ามาเข้ามา
ใช่แบบไม่รู้ว่ามันเรียกคือการต่อสู้เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ <laughs> พี่พร้อมไม่พี่ชอบอ่านแล้วรู้สึกถึงความแบบ
ชอบอ่ะ ชอบคำว่าพี่พร้อมอ่ะ
ไม่รู้ลองวิเป็นไหมว่าเวลาเราอ่านเรารู้สึกถึงเราเป็นนางเอกของเรื่องอ่ะ
อืมใช่เป็นเป็น
พี่อ่านปุ๊บพี่แบบเหมือนแบบมงลงอ่ะองลงไปเลยว่าฉันคือนางเอก
สวมร่างนางเอกลงไปจ้า
ใช่ ใช่
งั้นเรามารวมเลยดีกว่าว่าคะแนนเรื่องเนี้ยทั้งเรื่องเลยให้เท่าไหร่วิให้ 9.5 นี
พี่ให้
่
9.3 แล้วกัน
อุ้ยน้อยกว่านิดนึง
น้อยกว่านิดนึงเพราะอย่างที่บอกว่า
พี่หักอะไรไป
พี่หักเรื่องการต่อสู้
อ๋อ ไม่ชอบ
แต่ ความรักเนี่ยพี่ให้แบบเต็ม10เหมือนอย่างที่บอกไปในตอนแรกเลยพี่ชอบความแบบความรักของพระนางคู่นี้มันดูแบบมีความน่ารักดูแบบดูเขาเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่เคมีเข้ากันเนาะใส่ซื่อกับซึน
ใช่ ใช่แล้วก็อย่างเล่มนี้เมื่อกี้เราเล่าทั้งให้คะแนนกันไปแล้วเล่าเรื่อง10เรื่องน่ารักในเรื่องนี้ไปแล้วเรายังมี
โอ้โชว์หน่อย
ตัวละครจีบีเมื่อกี้เราลืมโชว์ตั้งแต่ตอนแรกนะคะที่เราแบบเหมือนทำมาอันนี้คือจะอยู่ที่ของน้องวิอยู่ในเล่มไหนนะ
นี่ หนึ่ง
ของพี่ก็คือจะอยู่ในเล่ม2อันนี้คือจะเป็นตัวละครที่แอบชอบพระเอกนางเอกอยู่คิดว่าทุกคนที่ได้อ่านก็น่าจะพอรู้แล้วว่า2ตัวละครนี้คือใครกันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามา
น่าจะได้เห็นอยู่ใช่ แล้วคือแบบ
รอติดตามว่าเล่ม3เล่ม4 เนี่ย
สวยมาก
จะเป็นตัวละครตัวไหนที่เป็นที่ขั้นจีบีอยู่ในเล่มนั้นนะคะก็คืออีกไม่นานเกินรอเพราะว่าเพียงเดือนหน้าก็จะได้อ่านเล่ม3 เล่ม4แล้วก็เล่มจบแล้วนะคะ
ใช่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวันนี้10 เรื่องและก็การให้คะแนนของพวกเราหวังว่าจะถูกใจทุกท่านนะคะแล้วก็พบกันใหม่ EP หน้า
ค่ะ EP หน้าเราก็จะมาล้วงลับนิยายเล่มใหม่ๆเอามาฝากสหายนักอ่านทุกคนให้มีความแบบสนุกเหมือนเดิมแน่นอนก็หวังว่าการป้ายยาของเราครั้งนี้ในเรื่องรัตติกาลซ่อนกลจะถูกใจสหายนักอ่านทุกๆท่านหรือว่าถ้าใครอยากจะมาพูดคุยกับเราก็สามารถคอมเมนต์ใต้เมนต์นี้ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยว่าอย่าลืมกดอะไรบ้างนะคะน้องวิ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ก็อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะคะไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย